โรงพยาบาลสัตว์สมุทรสงครามเนี่ยนะครับความเป็นมาก็คือเราเริ่มจากคลินิกเล็กๆก่อนเนาะชื่อคลินิกสุมาลัยสัตวแพทย์นะครับพอปี 2546 นะฮะเราก็ได้ตั้งเป็นโรงพยาบาลสัตว์สมุทรสงครามที่อยู่ในตัวเมืองเนาะอยู่ในตัวเมืองเป็นถนนเล็กๆก็พอมีคนมากขึ้นมีคนรู้จักเรามากขึ้นก็เลยแบบรู้สึกแคบไปแล้วแล้วเนื่องจากการขยายของอุปกรณ์ทางการแพทย์เราก็เลยทำให้ต้องมาอยู่ที่นี่แต่ก่อนที่จะมาถึงอยู่ที่นี่เนี่ยเรามีสาขาอีก2สาขาที่เปิดก็คือโรงพยาบาลสัตว์แม่กลองกับโรงพยาบาลสัตว์ดำเนินสะดวกนะครับอันนี้ก็คือความเป็นมาคร่าวๆของโรงพยาบาลสัตว์สมุทรสงครามณปัจจุบันนี้ครับ แน่นอนการรักษาทั่วๆไปมันก็มีโรคผิวหนัง โรคหัวใจเบาหวานอะไรต่างๆ department ส่วนใหญ่เลยก็คือ 60% ของการรักษาทั้งหมดเลยก็คือเรื่อง orthopedic และเรื่องการเดินของสัตว์ในส่วนนี้ก็มีแน่นอนเรื่องการผ่าตัด fracture ต่างๆปัจจุบันเราพัฒนาไปถึงการเปลี่ยนข้อเข่าเทียมหรือ PGR เปลี่ยนข้อสะโพกเทียมนะผ่าตัดใส่ pedicle screw การผ่าตัด hemilaminectomy rehabilitation ทำ CT scan เพื่อระบุตำแหน่งวิการชัดเจนมีการฉีดสีเข้าในส่วนของ image ต่างๆนะฮะมีเลเซอร์มี ES มี TENS มี shock wave มีลู่เดินในน้ำมี Cavalry Rail มีทุกอย่างที่คุณจะต้องมีใน rehabilitation นะครับส่วนอื่นๆก็เป็นบริการทั่วๆไปที่โรงพยาบาลทั่วๆไปที่พึงจะมีครับ นับเป็นรางวัลที่ผมภาคภูมิใจมากนะฮะแล้วก็เป็นรางวัลที่สำคัญมากในชีวิตความเป็น private practitioner หรือสัตวแพทย์ประกอบการบำบัดโรคสัตว์นะฮะจรัสสืบแสงเป็นรางวัลที่เขาให้กับผู้ประกอบการบำบัดโรคสัตว์ที่ยังมีการรักษาอยู่แต่เดิมในส่วนใหญ่เขาจะให้กับบรรดาอาจารย์ซึ่งมีความสามารถที่ outstanding ชัดเจนมากขึ้นจนกระทั่งถึงในปีของผมเนี่ยปี2561เนี่ยเขาได้ split เป็น2รางวัลรางวัลหนึ่งให้กับกลุ่มนักวิชาการหรืออาจารย์ที่ทำงานในมหาวิทยาลัยหรือนักวิจัยต่างๆส่วนอีกรางวัลหนึ่งก็ให้กับ private practitioner ซึ่งผมก็เป็นคนแรกที่อยู่ใน private practitioner ล้วนๆเลยในปีนั้นนะนับเป็นความภาคภูมิใจสูงสุดในชีวิตของผมก็ว่าได้ครับ จากคำที่ว่าผมจะช่วยให้หมาแมวเดินได้ไปจนกว่าผมจะเดินไม่ได้แต่ความเป็นมามันเกิดจากในปี 2561 นั่นแหละคือระหว่างที่จะขึ้นรางวัลรับรางวัลจรัสสืบแสงเนี่ยเขาก็มีมากระซิบว่าพี่ตุ๊เดี๋ยวพี่ตุ๊ต้องมี speech นะซึ่งเราไม่ได้เตรียมมาก่อนณวินาทีนั้นเมื่อรับรางวัลเสร็จเราก็อุ้มรางวัลไปที่โพเดียมใช่ไหมแล้วเราก็เริ่มพูดแล้ว สิ่งหนึ่งที่พรั่งพรูมาจากใจณวินาทีนั้นพูดออกมาว่าผมจะช่วยให้หมาแมวเดินได้เป็นกว่าผมจะเดินไม่ได้ ซึ่งมันก็ออกมาจากใจโดยไม่ได้คิดอะไรมาก่อนนะมันสะท้อนถึงว่าเวลาเราทำการรักษาเนี่ยเนาะตั้งแต่เป็นหมอที่เกี่ยวกับกระดูกและข้ออะไรทำนองนี้สิ่งหนึ่งที่เราดีใจมากที่สุดเหมือนรางวัลกันเป็นหมอมากที่สุดเลยก็คือการที่หมาแมวกลับมาเดินได้ หรือเขาพาหมากลับมา หรือเขาโทรกลับมาบอกหมอจำหมาตัวนี้ได้ไหมหมาตัวนี้ที่คุณหมอช่วยได้ ช่วยมันเดินได้เนี่ยนี่ดูสิตอนนี้มันเล่นซนมากเลย อันนั้นล่ะจริงๆแล้วนะคุณหมอถ้าอยู่ในสภาวะที่เป็นผมจะรู้สึกว่ามันคือรางวัลชีวิตสูงสุดที่เป็นตัวเราอ่ะเพราะฉะนั้นเวลาเราเกิดแบบนี้บ่อยมากขึ้นมันก็เลยแบบทำให้เรามีความสุขในวิชาชีพสัตวแพทย์ของเราแล้วเป็นที่มาว่าตราบใดที่เรายังยืนอยู่ได้ตราบใดที่เรายังมาทำงานได้เราจะช่วยให้หมาแมวเดินได้ไปวันละตัว2ตัวก็ยังดีจนกว่าเราจะเดินไม่ได้นั่นเองนั่นคือความในใจที่หลุดออกมาณวินาทีนั้นที่ยืนอยู่หลังโพเดียมครับ ในการที่เรามี3สาขาเนี่ยนะฮะแน่นอนเดิมเนี่ยเราบริหารเนี่ยแยกกันไปเลยนะเวลาจะติดต่อสื่อสารกันหรือมีเขาจะ refer มาเนี่ยเป็นเรื่องยุ่งยากมากเราต้องหิ้วเอกสารทั้งหมดส่งมาที่สาขานี้หรือว่าสาขานี้เราจะต้องแยกเอกสารไปทั้งหมดแล้วก็เราไม่สามารถควบคุมเรื่องความรั่วไหลได้เลยแต่พอมามีโปรแกรม Vet Manage เนี่ยเราสามารถเชื่อมโยง3สาขาได้โดยเป็นก้อนเดียวกันเลย Data ของการตรวจเลือด Data ของเอ็กซเรย์สามารถส่งมาที่นี่ได้เลยโดยมันอยู่ในโปรแกรมนี้มาเลยเคสออกมาตัวเปล่าไม่ต้องมีแม้กระทั่งใบส่งตัวก็เป็นดิจิตอลส่งมาเรียบร้อยแล้วนอกจากนั้นเนี่ยสต็อกยาโยกย้ายกันได้ง่ายแล้วก็การตรวจสอบปิดช่องรั่วไหลต่างๆทำได้ด้วยดีนะเราสำคัญมากในเรื่อง3สาขาเราไม่อยากจะมาแยกมันออกจากกันแล้วก็เกิดการยุ่งยากในการอีกอันนึงที่สำคัญที่ชอบมากที่สุดก็คือการทำงานหลังเลิกงานเช่นเราอยากจะดูข้อมูลศึกษาข้อมูลของสัตว์ตัวนี้เป็นมายังไงเราจะทำการบ้านด้วยเปิด journal ดูอะไรว่าเราจะรักษาไงต่อเราสามารถทำที่บ้านได้โดย login เข้ามาได้อย่างสบายมากง่ายมากและเร็วมากนะครับเรื่องนี้ก็เป็นสิ่งที่ happy มากนะครับแล้วก็เรื่องการลิงก์ระหว่างข้อมูลของอุปกรณ์ต่างๆเข้าไปในโปรแกรมเราเปิดดูทีเดียวกันหมดเลยเราไม่ต้องมีเอกสารกองเต็มโต๊ะนะเราเปิดพลิกหน้าพลิกไปพลิกมาดูได้หมดเลยนะแม้กระทั่งภาพ freeze ของเอ็กซเรย์ภาพ freeze ของผลการตรวจสอบ CT scan เราสามารถดูในนั้นได้หมดเลยครับ จริงๆผมชอบเรื่องความเร็วเนาะเพราะที่นี่เนี่ยมีเคสค่อนข้างจะเยอะมากความเร็วนี่เป็นสิ่งสำคัญเราเคยไปนั่งรอเนาะนั่งรอโรงพยาบาลเนี่ยมันก็นานมากเคยทำ questionnaire สมัยก่อนเจ้าของสัตว์เนี่ยจะ complain เรื่องว่าสิ่งที่ผมชอบที่สุดนะจากหลายๆส่วนนะขอพูดอันหนึ่งเลยก็คือเรื่องของความเร็วในเรื่องการจัดเตรียมเอกสารและการจ่ายยาสมมติว่าผมคุยดูเอกสาร ทุกอย่าง flip ดูทุกอย่างแล้วทุกอย่างข้อมูลบนหน้าตักผมสมบูรณ์แล้วเนี่ยผมจะต้องการทำผ่าตัดเนี่ยผมสามารถเอาใบขออนุญาตผ่าตัดและผลเลือดมาปริ้นกองกันได้ภายในไม่เกิน 3-5 นาทีเสร็จละมาลองเสนอให้เคสเขาเนี่ยเซ็นได้เลยทันทีเลยนะเพราะว่ามันก็ปริ้นจาก database นั้นเลยเราไม่ต้องมานั่งกรอกมัน fill ทุกอย่างให้หมดเลยเคสเนี่ย happy มากกับการที่ไม่ต้องนั่งรอนานเราคีย์จากตรงเนี้ยเราคีย์จากตรงเนี้ยสักพักหนึ่งไปโผล่ห้องโน้นจ่ายยาเสร็จจบหมดเลยนะครับแล้วเขาก็จะเอาข้อมูลอะไรเรามีย้อนหลังได้เกือบทุกอย่าง คุณหมอคนไหนที่สงสัยไม่เข้าใจหรือว่าพี่ทำได้ไหมอยากจะยกหูหาพี่ตุ๊ได้เลยเนาะเรายินดีที่จะให้คำตอบได้ทั้งหมดเลยอย่างหนึ่งที่ผมมักจะบอกเคสก็คือโรงพยาบาลสัตว์ที่ดีที่สุดโรงพยาบาลสัตว์ปากซอยของแต่ละคนนะครับอยากจะให้ดูตรงนั้นแต่ถ้าเราทำไม่ได้หรือต้องการ refer ก็ติดต่อเข้ามาได้เลย